สวัสดีค่ะ หนูแนนอีกแล้วนะคะ พอดีช่างเพิ่งทำอ่า Apple Watch S สี่ สี่สิบ มิลเสร็จพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวรีบมาสรุปงานซ่อมให้ดูกันเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าวันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะด้วย นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตอนที่มาเนี่ยมาในอาการจอแตกนะคะ จอแตกเยอะเลยล่ะ อันนี้เป็นหลังจากที่ช่างได้ทำการลอกกระจกเสร็จแล้วแค่ได้เห็นหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม นี่ค่ะ สีสันสดใสเหมือนเดิมนะคะ อ่า ตรงนี้อาจจะแสงมืดไปนิดนึง ก็ไม่นิดอะมืดมาก <laughs> มืดแบบขอไฟหน่อย เปิดไฟฉายให้หน่อย คือแบบมืดเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังมีสปอตไลท์ส่วนตัว นี่ค่ะ หลังการลอก ก็ touch screen ได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ ลื่นปลื้ด ลื่นปลื้ด ตัวนี้เป็น เอส สี่ สี่สิบ มิลค่ะ เป็นสี rose gold นะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจส่งซ่อมนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ เพราะว่าบางเคสไม่ได้มาแบบจอแตกนะ บางเคสก็จะมาในอาการแบบเปิดไม่ติด เปิดไม่ติดเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นที่อะไรเยอะแยะนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นแค่ที่แบตเตอรี่มันบวมนะคะ หรือว่าแบตเตอรี่เสีย ก็ลองเอามาให้ทางร้านสมายทีแกะลองเปลี่ยนแบตดูก่อน ถ้าเปลี่ยนแบตหายจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเคลมเครื่องราคาแพงๆนะคะ นี่สภาพตูดชาร์จด้านหลังนะคะ สนใจส่งซ่อมได้เลยทุกสาขา อ๋อ แล้วก็ที่ร้านนะคะ มีอะแดปเตอร์ของ macbook ขายด้วยนะ มีทั้งเซฟหนึ่งและเซฟสอง เป็นของแท้ประกันสามเดือนนะคะ สนใจส่งซ่อมงาน macbook Notebook นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามหน้าร้านหรือทางเพจ Facebook Smile IT Service ก่อนได้ค่ะ มืดไหมคะ มืดค่ะ เดี๋ยวลองวางบนแท่นชาร์จดูนะคะ นี่ แบตเตอรี่เต็มเยอะเวอร์ค่ะ วันนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายของของแนนแล้วจริงๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นท่านคนอื่นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาไลฟ์บ้างนะคะ เป็นอันจบงานนะคะ ตัวนี้จบงานที่เป็นการเปลี่ยนกระจก ก็สามารถกลับมาใช้ได้เป็นปกติเลยนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนจอชุดให้ราคาแพง โอเค นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สัญญาค่ะว่าวันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว ขอบคุณค่ะ